อ่าเลยครับ
อื
และตอนนี้เราอยู่กับน้องพลอยใสแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ม สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โหน้องพลอยใสผมสวยมาก
ถูกต้องไม่ได้สวยแค่ผมสวยทุกอย่างเลย
เนาะ คุณมองดีๆมองดีๆ
ทำไมก็มองอยู่มองตลอดเวลาด้วย
เออ นั่นมันดูจ้องมันดูแบบยังไงแอบมาถามน้องพลอยใสหน่อยดีกว่านะคะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอยู่กับเราตรงนี้ความรู้สึกหลังจากที่สุดท้ายเลยที่ได้ก้าวออกมาจากบ้านแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออนะฮะ อืม
ตอนนี้ก็เพิ่งออกมาจากสดๆร้อนๆเลยค่ะก็
อืม
ก็ค่อนข้างงงๆมึนๆนิดนึงแต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าเต็มที่กับโชว์ที่เมื่อวานทำค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องของโชว์ดีกว่านะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราทราบกันดีว่าบุคลิกของน้องเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนหวาน
เออ
อ่อนโยน
เออเป็นสาวหวานนะเนาะ
เออนะฮะได้โจทย์เพลงเมื่อวานนี้ที่ดูค่อนข้างจะขัดแย้งนะเพราะว่าต้องใส่อารมณ์ร้ายนะ
ค่ะ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนแรกที่ได้รับโจทย์นี้มาก็แบบ <laughs> แบบตกใจคุณหมอ
เออ
อ่า
จริงๆเหรอคะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเออก็เหมือนเราได้พลิก character ค่ะตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเราจะทำได้หรือเปล่าแต่พอ
อืม
พอได้ทำได้ลองทำดูแล้วลองทำให้มันเต็มที่แล้วมันมันรู้สึกดีไปอีกแบบรู้สึกก็ชอบชอบบทแนวนี้เหมือนกันเพราะว่ามันได้ทำอะไรที่หลากหลายไม่ใช่ตัวเอง
ครับ โอ้แล้วสิ่งที่ได้มาจากบ้านที่เราอยู่มาตลอดหลายๆสัปดาห์นี้คิดว่าเราได้อะไรมาบ้าง
ใช่
โอ้ยได้เยอะมากเลยค่ะรู้สึกคุ้มค่ามากๆได้ทั้งความรู้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ได้ได้เพราะว่าคุณครูเทรนเนอร์ที่มาสอนเนี่ยทุกคนเอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรเอ่อ
ให้ความ
ให้
คุณครูให้ความ
รู้เราเต็มที่
ให้ความรู้อ่า
รู้เต็มที่แล้วก็สอนพวกหนูเต็มที่จริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ได้รับความรู้มากๆแล้วก็ได้รับความรักจากเพื่อนๆทุกคนค่ะรู้สึกว่าพวกเราเป็นครอบครัวค่ะ
ครับ
อืมโหอย่างนี้ก็ได้รับความรักจากเพื่อนๆมีคนพิเศษไหมแบบ
อืม เออ
แบบโฟกัสหน่อยนิดนึงนึกออกไหม
อ่าคู่จิ้นคู่จิ้นเออ
มันต้องมีอ้าวไม่ใช่คือเข้าใจว่าบอกว่าได้ความรักจากเพื่อนๆมันก็ต้องโฟกัสหน่อยอ่ะเออ
มันต้องมีคนพิเศษ มันต้องมีคนพิเศษหนึ่งในนั้นน่ะเป็นยังไงครับ
เออ
ไปไม่ถูกเลยทีเดียวเออ
ไม่ออกจากบ้านมาแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เราคงรู้สึกเหวงๆอะเนาะแล้วก็เขาก็ยังอยู่ในบ้านอยู่โฟกัสเพื่อนหลายๆคนอย่างเงี้ย
อืม อ่า มีอะไรอยากฝากบอกเขาไหมเออ
เออให้กำลังใจเขาต่อไหม
ค่ะก็อยากจะบอกเห็นพี่โฟกัสไปนั่งคุยกับต้นไม้เหมือนพี่แม็กเลย <laughs> หนูว่าตกใจไม่ต้องขนาดนั้นแต่ว่าก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนเลยค่ะว่า
ครับ
เหมือนทำความฝันเพื่อพลอยได้นะก็ก็
อืม
ในนั้นมันมีความสุขมากๆค่ะตอนนี้ก็มันไม่ไม่เสียใจ ก็เสียใจนิดนึงแต่ว่ามันเสียดายมากกว่าเพราะตอนที่อยู่ในบ้านมันมีความสุขมากจริงๆค่ะมันได้รับความรู้ได้ทำอะไรที่มันหลากหลายอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทำให้เต็มที่สู้ต่อไป
อืม ครับ อ่า
อืมแล้วก็เหลือผู้หญิงในบ้านแค่สองคนแล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะคงเหงากันแน่เลยแล้วกันสอง
ถูกต้อง นะครับ
อืม
คนแล้ว
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากขอบคุณและกันแฟนๆที่ติดตามแล้วก็เชียร์และโหวตเรามาตลอดนะครับ
ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆคุณแม่ทุกคนเลยนะคะที่ที่โหวตให้พลอยสายทุกทุกบาททุกสตางค์เลยหนูดีใจมากมันก็รู้สึกคาดเกินฝันเหมือนกันที่ว่าได้อยู่ตั้งเจ็ดสัปดาห์ค่ะก็เป็นอะไรที่ที่มีความสุขมากที่สุดแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจที่หนูสู้ต่อไปพัฒนาต่อไปได้เพราะว่าพวกพี่เลยขอบคุณจริงค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องพลอยใสด้วยแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้ต่อไปผมว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นดาวรุ่งมากๆเพราะเสียงนี่มีพลังมากๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม อืม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อครับอัปเดตข่าวบันเทิงต่างประเทศนะฮะมีเรื่องราวเลิศๆนะฮะจากบิยอนเซ่มาฝากกันด้วยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ